ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ พุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับของ ไอ ดี ของคุณบัวคำอีกแล้วนะครับทุกคนเออคนที่ให้ผมสุ่มคิงใน stream วันไหนละจำไม่ได้แล้ววันที่หนึ่งนี่แหละทุกคนเออก็วันนี้นะครับน้องให้ผมมาสุ่มตั๋วม่วงให้นะครับ ก็มีตั๋วม่วงอยู่ ยี่สิบ ใบนะครับทุกคนจุดประสงค์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนอีก สิบ ใบมันจะการันตีแล้วนะครับทุกคนเออมันจะการันตีอ่าสีทองมาให้เราแล้วนะครับ ว่าเราจะได้สีทองแน่ๆแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ น้องก็ล็อกเป็นโกเฮสึไว้นะครับทุกคนเนี่ยอ่าไอเจ้าโกเฮสึไว้นะ ไม่รู้ว่าน้องมีหินหรือเปล่านะ น้องเลยล็อกโกเฮสึไว้นะเดี๋ยวขอดูในคลังก่อนเฮ้ยมีหินปีศาจอยู่ห้าอันนะครับ น้องก็เลยล็อกโกเฮสึไว้นะ มีโกเฮสึหรือเปล่า ถ้ามีโกเฮสึนี่ไม่มีนะครับทุกคนโกเฮสึของน้องไม่มีนะ แต่ว่ามีตอนนี้มีด้วง นี่ด้วงก็เล่นได้นะด้วงฟินิกแมนอะไรแบบนี้เออแต่ว่าน้องล็อกโกเฮสึนะเราก็ไม่ไปเปลี่ยนของน้องละกัน เพราะว่ามันยังมีกิจตรงนี้นะทุกคนกิจอยู่ไหนแล้วเอ่ยหาไม่เจอ ที่มันให้สุ่มแล้วอ่าเลือกรับตัวเนี่ยตรงนี้นะทุกคนเหลือเวลาอีกประมาณสามวันน่าจะอ่าสุ่มได้อีกสามครั้งนะเออหวังให้ตรงนี้ได้โกเฮสึละกันน้องน่าจะยังไม่ได้โกเฮสึนะดูไม่มีเลยโอ้โหตัวงูออกมาสามตัวทุกคนแล้วยุงออกมาสองสามเหมือนกัน <laughs> แล้วก็โซนิกนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวก่อนจะสุ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวมารีวิว ไอ ดี ของน้องก่อนนะครับ ไอ ดี ของน้องก็เป็นสายฟรีแบบร้อยเปอร์นะหรือเปล่านะขอดูแพ็คฟูก่อนอ่าเป็น ไอดี
地獄の吹雪。
สายฟรีแบบร้อยเปอร์นะครับอ่าก็ตอนนี้น้องก็เป็นสายฟรีที่อันดับที่สามนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหายากมากนะที่จะติด top ได้นะครับทุกคนเออเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแน่นอนนะทุกคนสุลต่านเยอะนะแล้วก็เขาเติมอัดสุดนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะบางคนแบบพลังอันดับสองอันดับสามแบบสิบล้านอันดับหนึ่งแบบสามสิบสี่สิบล้านอะไรแบบเนี้ยตัวละครเอ้ยไม่ใช่พานด่านก็อยู่อันดับที่หกนะตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่สี่นะครับเป็นอะตอมิกร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนน้องก็มีอะตอมิกนะอ๋อแล้วผมก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆน้องนี่แหละเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับทุกคนแต่ ไอ ดี ผมไม่ได้ตึงขนาดนี้นะเออตัวของน้องก็มีประมาณนี้นะครับมี อะตอมิกนะครับสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะเกวินสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับทุกคน
この世界の支配者になるのだ。今日の俺は
เจโนสสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงนะ
昨日より。
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して。
แฟดประกายแสง สี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงโจซีสามดาวเหลืองสองดาวม่วงแล้วก็คอเป็นคอปู่บอมนะครับทุกคนก็สองดาวเหลืองนะนี่ปู่บอมน้องยังไม่ได้แบบดันเลยนะพลังยังห้าล้านแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะ
うん。身体機能。
มามาสุ่มตั๋วม่วงก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ ไปรีวิวกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับแล้วก็จะพาไป พี วี พี สักเกมสองเกมนะทุกคนเออตอนนี้ตั๋วดำน้องก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใบนะก็ไม่ไม่ทันไอ้เจ้า Hellfire Flame นะครับทุกคนน้องก็เลยบอกอ่ารอสุ่มเกวินอ่าเดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้ากลางเดือนนี้ให้น้องได้เลยนะมา ทุกคนสิบใบนะครับผมขอสุ่มทีละสิบเลยนะครับทุกคนเออ ไปสิบใบมันการันตีอยู่แล้วนะว่าจะได้แน่ๆสีทองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือจะได้หินนะครับมา โอ้โหได้เป็นตัวครับทุกคนแล้วมันเป็นตัวอะไรล่ะมันต้องมาลุ้นตรงนี้แหละ ตัวอะไรเอ่ย
次は頭取ってあげる。
ได้ยุงแดงทุกคนเอาอีกแล้ว
こんなに強くなったんですもの。
<laughs> เซิร์ฟเวอร์ไทยน้องให้ผมสุ่มให้อ่ะ อ่าที่ ยอดวิวประมาณ สามสี่ พันนะทุกคนไอดีนั้นก็ได้ยุงแดงไอดีนี้ก็ได้ยุงแดงนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะไม่รู้ว่า Easy Gaming เป็นอะไรกับยุงแดงนะครับทุกคน <laughs> ขยันได้จังเลยดูดิโอ้โห ล็อกแบบหินโกยสึไว้นะแต่ได้ยุงแดงนะครับเออมันก็หลุด rate อีกแล้วอะทุกคนตึงๆอีกแล้วไปทุกคนเดี๋ยวไปอีกสิบใบนะครับ มันก็ไม่น่าจะมาแล้วแหละสิบใบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นไง ก็ได้เป็นยุงแดงมาให้น้องนะครับก็
俺に切れないものはねえ。
ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกในคอไอ้นี่นะในคอแบบ
うん、今日この世界の。
俺には普段から怪人駆除の依頼が。
ปู่ ปู่บอมอะ
うん。
เนี่ยตัวน้องก็
俺。
俺に切れ。
ครบๆแล้วนะก็มีโจซีด้วยอะไรแบบนี้มันก็
うん。身体機能の向上だけでなく、
<laughs> ไม่ค่อยจะสำคัญสักเท่าไหร่นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมมาพามาดูกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ย่อกันสักนิดสักหน่อยละกันกิจกรรมตะกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับทุกคนที่อ่าสุ่มแล้วก็เลือกตัวนะครับตรงนี้นะก็น้องก็ยังไม่ได้เลือกนะครับ
精神。
อ่าแล้วก็มี login เอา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 เลยเลยเลยเอาเลยอีก มี login ตรงนี้นะครับที่มาใหม่นะครับทุกคนก็ login ครบเจ็ดวันนะครับได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะแล้วก็ ระยะทางมาก็ได้ ของที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้ก็ สุ่มการ์ดม่วงนะดาวม่วงนะครับทุกคนที่เอาไปอัพของแดงนะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้สุ่มกลยุทธ์นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับทุกคนอันนี้นะสำหรับคนที่จะมาเริ่มเล่นนะครับก็น่าจะไม่ทันแล้วนะสำหรับกิจนี้นะแต่ว่าคนที่เล่นมาก่อนหน้านี้ก็ ยังไงก็คุ้มแล้วนะทุกคนแจกตั๋วม่วงตั้งสิบใบนะแล้วก็มีกิจตรงนี้นะตรงนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่มั้งทุกคนเพราะว่าห้าร้อยเพชรแลกกับอันนี้ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีใครแลกนะตรงนี้ก็มีนะของก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็มี rate up อ่าคอนะครับทุกคนมานะในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ อ่าแล้วก็มีกิจตรงนี้นะครับทุกคนกิจเผ่าป่องม่วงนะครับทุกคน <laughs> เออเราเรียกว่ากิจเผ่าป่องม่วงนั่นแหละ ตรงนี้นะของที่ได้แลกก็อยู่ตรงนี้นะก็มีของแดงต่างๆมีตัวอาวุธนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ มีของทองนะ ไอ้นี่ก็คุ้มนะทุกคนควรแลกไว้นะ แล้วก็มี ตัวนำให้แลกนะครับ อ่าแล้วก็มามีตรงนี้ด้วยนะตรงนี้เรา เล่นแต่ละด่านแล้วเราจะได้ภาพนะเราก็ มาเปิดตรงนี้นะตอนแรกก็ของรางวัลก็เป็นตั๋วม่วงสองใบนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะครับทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะก็ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะอันนี้ก็ดีมากๆนะผมอยากได้มากเลย ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมเผาป่องม่วงนะครับแล้วก็มีวงล้อนะครับอันนี้ก็วงล้อโบลอส ยู อาร์ นะครับทุกคนเออเข้ามาวงล้อนะ return นะครับทุกคน ส่วนไอ้นี่ก็เป็น Tank Top Master นะ ไม่รู้ว่าเขามา rerun อีกรอบแล้วหรือเปล่านะทุกคนอันนี้นะมา เดี๋ยวผมพา มาเล่นตรงนี้สักนิดสักหน่อยละกันนะครับ ก็น้อง เล่นเป็นเอาฟินิกแมนนะครับอ่าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวก็ผมขอกดสิบรอบก่อนละกันนะเพราะว่า น้องน่าจะ เอ๊ะ กำลังจะพูดเลยว่าน้องน่าจะสู้ได้ แพ้ไปเลยรอบแรก แถวๆนี้น้องน่าจะยังสู้ได้อยู่แหละทุกคนอาจจะเจอกับเซิร์ฟเวอร์ผมด้วยนะบางทีนะเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์น่าจะใกล้ๆกันนะผมก็เวลเจ็ดสิบเก้านะน้องก็เวลแปดสิบน่าจะใกล้ๆกันเลยแหละสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าพลังผมเพิ่งสามล้านห้าเองทุกคนเออยังไม่ได้ดันเลยนะผมก็ได้ไปจัด ไอ ดี มานั่นแหละ อุ้ยสู้พลังห้าล้านอ๋อน้องพลังห้าล้านนี่หว่านึกว่า ไอ ดี ตัวเองนะที่พลังสามล้านนะถ้าสู้พลังห้าล้านได้ก็ถือว่าตึงๆแล้วนะ แต่น้องก็เลเวลยังเพิ่งเวลแปดสิบนะพลังห้าล้านก็ถือว่าสุดอยู่นะทุกคน สุดจัดประหลัดบอกเลยแหละ อ่ะน่าจะไอ้นี่ละกันมาขอพลังสองล้านแปด พลังสองล้านแปดแต่ มีคิงมีแฟตมีเกวิน มีแฟตมีเมลทุกคนว่าแล้วทำไมน้องถึงไม่ค่อยสู้ใครได้นะเพราะแต่ละแต่ละคนแบบ มีตัว ยู อาร์ กันทั้งนั้นนะมาทุกคนเดี๋ยวผมพามาสู้กับคนนี้นะมีเมลซากาดนะครับระดับ ยู อาร์ นะครับตัวนี้ก็ตัวตึงตัวก๊อตเลยนะมา ก็เป็นแฟลชประกายแสงของเขาได้เปิดก่อนนะอ๋อลืมไปว่าน้องไม่มีตัว buff speed นะครับทุกคนแต่ว่าเขาได้ไล่โจมตีมาฝั่งสี่เงามานะครับเขาน่าจะใส่เป็นฝั่งปีศาจนะ มิวแม่ง ulti โคตรเท่นี่ไม่น่าจะอาวุธสามดาวด้วยนะทุกคน
次は頭取ってあげる。
โคตรแรงอ่ะ ไม่ใช่โคตรแรงดิมันโคตรเท่อ่ะเออ ก็มิวได้ตีธรรมดาไป เขาใส่ให้เป็นตีธรรมดาหรอกเกวิน ulti ไปส่งล้านเจ็ดแสนทุกคน stun สองสยองขวัญนะ แล้วก็อะตอมิกปาดไปปาดไปจังหวะนี้ สองล้านหนึ่งแสน damage นะแล้วก็ปาดไปอีกแล้วฮะ อ๋อตะกี้ติดไม่ย่อท้อเลยหรอเพราะว่า ไม่รู้ว่าไอ้เจ้า ไอ้อะตอมิกเป็นไอ้นี่หรือเปล่านะทุกคนเป็นคลาสสองหรือเปล่าแต่ว่าสายตีน่าจะคลาสหนึ่งแหละเป็นประกายแสงไล่โจมตีไปนะ ก็แฟดโจมตีไประเบิดพัวเอ้าไม่ระเบิด แล้วก็ไอ้เจ้าฟินิกแมนฟื้นขึ้นกันมาตีธรรมดาไปนะครับทุกคน แล้วก็สนามแรงบิดเกวินไล่โจมตีไป ดูนไปนะแล้วก็เกวิน ulti ไปอีกแล้วนะครับทุกคน stun อีกแล้วไม่ได้ออกนะบอกเลยแบบเนี้ยไล่โจมตีไป จะดีแค่ไหนจะถึกแค่ไหนก็ไม่ได้ออกนะครับแบบนี้ไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นการไล่โจมตีนะอะตอมิกก็ปาดไปอีกแล้วนะครับติดไม่ย่อท้อ ก็แฟดประกายแสงได้ ulti ไปนะโอ้โหถึกมากนะสำหรับไอ้เจ้าเมลซากาดนะครับทุกคนแล้วก็ฟินิกแมนดึงเวหาไป อืมไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหตัวเดียวยื้อมาถึงตอนนี้เลยนะอุ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะไม่มันไม่ stun แล้วมิว ulti มาปั๊บ ปาดไปอือหือสองล้านอันนี้เป็นแค่ไล่โจมตีของแท้ได้ตีโอ้โหของแท้ตีแค่ธรรมดานะเขาน่าจะตั้งตีธรรมดาไว้นะถ้าตั้ง ulti ไว้น่าจะหายหมดดงนะโอ้โหถึกมากทุกคน ถึกแบบถึกจัดแฟดประกายแสงไล่โจมตีโอ้โหเดี๋ยวนั้นหนึ่งหกปะเนี่ย ถ้าเขาอะได้เอ้ถ้าเขาได้ ulti นี่คือน่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ย แต่เขาไม่ได้ตั้ง ulti ไว้นะโอ้ติดโล่เพิ่งติดโล่อะทุกคน นี้ ไล่โจมตีนะครับสามแสน damage นะ โอ้โหดูเลือดเขาดิทุกคน อะตอมิก เอายัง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 อะตอมิกเอายังอีกเออโอ้โหถ้าเขาได้ถ้าเขาแบบเปิด ulti ไว้น่าจะสู้ไม่ได้เลยนะครับทุกคนมาในรอบที่สองนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในรอบที่สองนะอีกสักรอบหนึ่งนะครับทุกคนสี่สิบเจ็ดหรอเกวินแมว คนนี้โกเคสึ คนนี้กระบองเหล็กโอ้โหคนนี้เยอะเลยมาขอลองกับ โกเคสึละกันนะครับทุกคนเออล่าง เอส เอส อาร์ บวกนะ มาเป็นแฟดประกายแสงนะครับทุกคนได้ ulti มาก่อนนะ เพราะว่าน้องไม่มีอ่า ตัว buff speed นะก็ฝั่งสี่เงามายังไม่ตายนะครับสำหรับเกวินนะครับ ก็ พายุหมุนวนอาวุธสามดาวนะครับทุกคนอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะใช่ใช่แหละ แล้วก็งู ulti มาจังหวะนี้อสรพิษปึ๊บมาหกแสน damage ติด stun ไปนะเกวินก็ขอ ulti หน่อยละกันแต่ว่าโกเยสึไม่โดน stun นะครับอ๋อโกเยสึมันล้าง stun หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็โดนอะตอมิกปาดไปปาดไปอีกรอบนึงเจ็ดล้านทุกคนโอ้โห โคตรแรงโกเคสึก็ขอเอ้าได้แค่ตีธรรมดาเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะ แล้วก็ไอ้เจ้าเกนจิไลนิ่งฮอตขึ้นกลับมานะครับทุกคนแล้วก็ฟินิกแมนฟื้นขึ้นกลับมาดิ่งเวหาไปไม่เข้าเลยนะเออถ้าเข้าสิเปกนะ แล้วก็แฟดประกายแสงได้ ulti มานะครับทุกคนโซนิกก็ได้ฝั่งสี่เงาใส่เกวินอีกแล้วน่าจะไปหรือเปล่ายังไม่ไปนะครับทุกคน แล้วก็ไล่โจมตีไปใส่ไอ้เจ้าแฟดโอ้โหเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวอู้โดนตัดเลือดด้วยนะจากปู่บอมนะครับ ulti ของปู่บอมนะ แล้วก็ปาดไปจังหวะนี้ปาดไป เก้าแสน damage นะครับโกเฮสึได้ ulti หรือเปล่าได้ ulti นะปึ๊บมาไม่เข้านะครับเพราะว่าโลหนาเกินนะทุกคนสำหรับอะตอมิกนะก็เลยไม่เข้านะฟินิกแมนฟื้นขึ้นกลับมาตีธรรมดานะ แต่เราก็ตีเขาไม่เข้าเขาก็ตีเราไม่เข้านะตอนนี้แฟดประกายแสง ulti มาเจ็ดแสน damage นะระเบิดพัวฟินิกแมนนอนทิ้งเต้งไปอีกแล้วนะฝั่งสี่เงามาสี่แสนนะครับแต่ว่าอะตอมิกบอกยังยืนได้อยู่นะ ปู่บอมมาอีกแล้วตัดเลือดอีกแล้วนะครับคนอ๋อของน้องเป็นหกเซิร์ฟเวอร์หกสี่ห้านะของผมหกสี่เก้านะครับถ้าจำไม่ผิดเอ้ยหกสี่หกนะ ไม่ใช่หกสี่เก้าดิน่าจะหกสี่หกนะน่าจะใกล้ๆกันเลยทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์น้องกับเซิร์ฟเวอร์ผมนะน่าจะเจอกันอยู่แหละแต่ว่าผม ไม่ได้เล่นเป็นอะตอมิกนะผมเล่นเป็นกระบองเหล็กล่าง ยู อาร์ นะครับทุกเอ้ยไม่ใช่กระบองเหล็กล่าง ยู อาร์ อะไรล่ะกระบองเหล็ก SSR บวกนะครับทุกคนเออ แล้วก็อะตอมิกก็ เอายังไม่ได้ปาดเลยโดนโซนิกปาดมาก่อนนะทุกคน ก็ปู่บอมเอาอีกแล้วน่าจะโดนลูกน้องของโกเคสึตายเลยนะถ้าเราปาดลูกน้องโกเคสึล่วงนะแต่มันไม่ล่วงไงทุกคน เอาแล้วเตะมาโอ้โห ยังยังอยู่ยังอยู่ยังถึกอยู่บอกเลยยังถึกอยู่ ก็แฟดกายแสงน่าจะแพ้แล้วนะผมก็ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ๋อของผมหกสี่เจ็ดนะผมไปเข้าไปดูละหกสี่เจ็ดนะครับทุกคนก็อยู่ใกล้ๆกันนะอาจจะเจอกันด้วยซ้ำนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อ่าดวลข้ามเซิร์ฟนะเอ่อดูอันดับหน่อยแล้วกัน เก้าร้อยแปดเก้าเก้า อ่าแล้วมันดูเซิร์ฟได้ปะเนี่ย ดูไม่ได้นะทุกคน เออช่างมัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเออน้องก็ไว้ใจให้สุ่มแต่ก็ได้ยุงนะครับโอ้โหได้ตัวที่ไม่ควรที่จะได้ด้วยนะได้ยุงทุกคนเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ ไว้เจอกันนะครับในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์จินยอนะครับเซิร์ฟเวอร์หกหกหกนะครับทุกคนที่จะเปิดเร็วๆนี้นะตอนนี้หกหกห้านะรอเจอกันที่เซิร์ฟเวอร์หกหกหกนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงนะครับเลขสวยด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ